cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP32 ES08MA Servo Motor 0-180องศา 2023 กันนะครับทำไมถึงต้องต่อท้ายว่า 2023 เนื่องจากว่า Servo รุ่นนี้ทางเราได้เคยจัดทำเป็นบทความและเป็นวิดีโอไว้แล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็คือเวอร์ชั่นของบอร์ดสูงเกินไปทำให้ใช้งาน servo ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องจัดทำบทความและวิดีโอของ servo ขึ้นมาใหม่ <laughs> นั่นเองนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน ESP32 ES08MA Servo Motor 0-180องศา 2023 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ และอันนี้ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ควรปฏิบัติตามนะครับ ก็คือการใช้แหล่งจ่ายไฟแยกนะฮะไม่ว่าจะเป็นบอร์ด Arduino หรือบอร์ดตระกูล ESP ใดๆก็ตามนะฮะให้ต่อเป็นไฟเลี้ยงแยกจะดีกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันเกิดปัญหาการกระชากไฟขึ้นนะครับ เมื่อ servo ทำการหมุนเฟืองด้านในแล้ว มันจะทำการกระชากไฟจากบอร์ดขึ้นทำให้บอร์ดเกิดการอาจจะเกิดความเสียหายได้ และอาจจะเกิดการหลุดการเชื่อมต่อไปกลางทางอะไรแบบนี้นะครับ ปัญหานี้ทางเราเคยประสบมาแล้ว จึงนำมาบอกต่อนั่นเองนะก็จริงที่สมมติว่าเป็นบอร์ด Arduino เนาะมันก็จะมีช่องสำหรับการปล่อยไฟ 5 โวลต์โดยตรง แต่ว่ามันก็เกิดการกระชากไฟเกิดขึ้นได้นะอันนี้ผู้ใช้งานลองสังเกตดูดีนะครับ เมื่อ servo หมุนปุ๊บเนี่ยไฟสถานะบนบอร์ดมันจะมีการหรี่ลงเล็กน้อย นั่นคือบอร์ดโดนกระชากไฟนั่นเองนะและไม่ต้องพูดถึงบอร์ดตระกูล ESP32 ESP8266 เลยนะที่เราอาศัยไฟจากช่อง Vin มันไปดึงไฟจากเครื่องคอมพิวเตอร์จากแหล่งจ่ายไฟอื่นๆนะผ่านบอร์ด มันก็เกิดการกระชากไฟผ่านบอร์ดขึ้นทำให้ตัวบอร์ดเนี่ยอาจจะได้รับความเสียหายหลุดการเชื่อมต่อไปกลางทางได้นั่นเอง ดังนั้นแล้วทางเราจึงขอแนะนำว่าให้ต่อเป็นไฟเลี้ยงแยกจะดีที่สุดนะครับโอเค ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์อยู่หนึ่งลิงก์ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์นี้ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ library ตัวนี้จะเป็น library ที่ทำให้ ESP32 สามารถใช้งานร่วมกับ Servo ได้นะครับ โอเค เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ตรงนี้ก็ได้และเลือกมาที่ชื่อไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้นั่นเอง จากนั้นเลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับทำการกดคลิกเข้าไปมันจะพาผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ในเครื่องก่อนครับทำการแยกไฟล์มา เมื่อทำการแยกไฟล์มาแล้ว เราจะได้โฟลเดอร์ออกมาหนึ่งโฟลเดอร์แบบนี้ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ Library นั่นเอง ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้ถ้าจะเป็น Copy หรือ Cut ก็ได้โฟลเดอร์นี้และนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Library แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางโฟลเดอร์ Library นั้นลงไปโดยรวมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานเช็คก่อนเลยก็แล้วกันน่าจะดีกว่าเนาะให้ผู้ใช้งานทำการเช็คเวอร์ชั่นของตัวบอร์ด ESP32 นะครับ ว่าใช้เวอร์ชันไหนนะโดยเข้าไปเช็คใน Board Manager แล้วก็ทำการพิมพ์ ESP32 ลงไป ESP32 ให้ใช้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ 1.0.2 นะครับ อันนี้ในกรณีที่ผู้ใช้งานบางท่านที่ใช้เวอร์ชันสูงๆอยู่แล้วไม่สามารถใช้งานตัวบอร์ดใช้งาน servo ได้แบบเต็มประสิทธิภาพอะไรเงี้ยแบบ 270 องศานะเป็น servo 270 องศา แต่ว่าสามารถหมุนได้แค่ 180 องศาอะไรแบบนี้นะฮะถ้าติดปัญหานี้ให้ทำการ down เวอร์ชันของบอร์ดลงมาเลยนะครับ ให้เหลือที่เวอร์ชัน 1.0.2 ให้ใช้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ อันนี้ได้แน่นอน 100% รับประกันเลยนะครับ โอเค เมื่อทำการเช็คเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ 6 นะฮะจะมีโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตแล้วทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดแต่ว่าปัญหาในส่วนนี้เนาะ ว่ามีผู้ใช้งานบางท่านมีปัญหาก็คือ Serial Port ปรากฏขึ้นมามากกว่า 1 ตัว ปัญหานี้จะเกิดขึ้นได้ 2 กรณีก็คือ 1 เลย ผู้ใช้งานทำการเชื่อมต่อบอร์ดอยู่หลายตัวในเวลาเดียวกันนะผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเชื่อมต่อบอร์ด 2 ตัว 3 ตัวอะไรแบบนี้มันก็จะขึ้น Serial Port ขึ้นมาหลายตัวนั่นเอง กับอีกหนึ่งปัญหาก็คือเมื่อผู้ใช้งาน เปิดโปรแกรมอยู่อย่างนี้แหละเปิดโปรแกรมทิ้งไว้แบบนี้ แต่ว่า ทำการ เปลี่ยนบอร์ด เลยก็คือสมมติว่าถอดจากบอร์ด ESP32 ไปต่อกับบอร์ด ESP826 โดยที่ไม่ได้ปิดโปรแกรมไปก่อน เนี่ยมันจะขึ้น serial port ขึ้นมา2พอร์ตเพราะว่ามันจะมีข้อมูลของบอร์ดเก่าค้างอยู่นั่นเอง ทางที่ดีที่สุดนะฮะทางเราขอแนะนำว่าให้ทำการปิดโปรแกรมแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ซะ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนบอร์ด ก็ให้ทำการปิดโปรแกรมเชื่อมต่อบอร์ดแล้วค่อยเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ แบบนี้จะดีที่สุดนะครับ โอเคสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการที่ไม่อยากที่จะปิดโปรแกรมเนาะอาจจะมีผู้ใช้งานบางท่านที่ไม่อยากจะปิดโปรแกรม ก็ให้ผู้ใช้งานทำการเข้าไปเช็คที่ Device Manager นะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เป็น Windows เก่าก็คลิกขวาที่ My Computer แล้วก็เลือกที่ Device Manager ได้โดยตรง สำหรับผู้ใช้งานที่เป็น Windows ใหม่นะฮะจะเป็นของ This PC ก็ให้คลิกขวาที่ This PC เลือกไปที่เมนู Manage นะฮะมันจะปรากฏหน้าต่าง Computer Management ขึ้นมา จากนั้นเลือกไปที่เมนู Device Manager และเลือกไปที่หัวข้อของ Port นะฮะทำการเปิดลงมา มันจะมีชื่อชิปของบอร์ดนั้นๆอยู่นะอย่างของเราใช้เป็นบอร์ด ESP32 ชิปรุ่นชิปของมันอันนี้จะอยู่ที่หน้าสินค้าอยู่แล้วนะมันจะมีบอกอยู่ ชิปของเราจะเป็น CP210X แบบนี้จะอยู่ที่ Serial Com Port 4 นั่นเองนะครับซึ่งก็จะตรงกับในโปรแกรม Arduino IDE นั่นเองนะครับโอเค ต่อมานะฮะให้ทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด ESP32 ตัวธรรมดาเลยนะฮะไม่ใช่พวก Rover ไม่ใช่ Lolin ไม่ใช่ของ WeMos อะไรแบบนี้นะฮะเราก็จะเลือกเป็น ESP32 Dev Module นะจากนั้นก็ให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกเข้ามาที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะจากนั้นรอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ย้ำว่านี่คือช่วงประมวลผล นะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาอยู่กับพวก ข้อมูลบอร์ดเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะมีปัญหา ก็คือมันจะเกิด error timeout ขึ้นในบางกรณีนะฮะก็คือ เดี๋ยวรอมันประมวลผลเสร็จแล้วกันเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียว อ่ะอันนี้คือปัญหามันจะติดอยู่ในช่วง connecting เนี่ย ถ้าปล่อยไปเรื่อยมันจะเกิด error timeout ขึ้นนะ ถ้าผู้ใช้งานคนไหนมีข้อความ connecting ปรากฏขึ้นมานานกว่า 3 วินาทีเนี่ย ให้ผู้ใช้งานกดไปที่ปุ่ม boot นะปุ่ม boot ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยค้างเอาไว้จนกว่าข้อความมันจะเปลี่ยน แบบนี้เรียบร้อยฮะก็รอมันอัปโหลดโค้ดเสร็จ พอเมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จนะก็จะมีข้อความ done uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ และจะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะฮะตัว servo motor ของเราก็จะหมุนตามองศาที่ได้กำหนดเอาไว้ในโค้ดนั่นเองนะ0องศา 90 องศา 180 องศา แล้วก็วนกลับมาที่ 0 องศาไปที่ 90 องศา ไปที่ 180 องศา จะวน loop อยู่อย่างนี้ตามที่ได้กำหนดเอาไว้โค้ดนั่นเองครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ